คุณปิยลักษณ์เคยดูเรื่องฮังไหมครับ ที่มันเป็นตัวเขียวๆใหญ่ๆเวลาโมโห จะเป็นเหมือนกับด็อกเตอร์คนหนึ่งเวลาโมโหแล้ว
อืม
ตัวจะเริ่มตัวใหญ่ขึ้นเป็นสีเขียว
ใน ใน Avenger ใช่ไหม
ใช่ฮะ
เฮานะครับ เจ้ายักษ์เขียวเฮาเนี่ยแหละ
ครับ
ต้องบอกเลยบอกว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยถือว่าเป็น ฮีโร่ยอดนิยม
ครับ
ของหลายๆคนนะครับ ที่ผ่านมาเนี่ยก็มีหลายคนพยายามลอกเลียนแบบ คราวนี้เหตุการณ์เกิดขึ้นที่บราซิลใช่ไหมคุณณภัทร
ใช่ฮะ ก็มีหนุ่มคนหนึ่งอายุ สามสิบห้าปี
อืม
ชื่อว่าเปาโลเอลิเกดอสซันโตสเขาบอกว่าหนุ่มคนนี้ฮะ นี่คนนี้
เขียวปีมาเลย
ใช่ฮะ คือปกติเนี่ยอันนี้ไม่ได้ไปมุดบึงมุดอะไรมาจอกแหนติดนะ นี่เป็นสีเขียวเขาบอกว่า
เออ
คือแกก็จะไปงานไง แกเป็นดีเจอยู่ในนครกรุงดิโอริโอเดจาเนโร
ครับ
ก็จะไปงานก็ไปหยิบสีเขียวนี่มาทาตัว
อืม
ทาเสร็จก็ไปงาน โอ้โห สนุกสนานกลับมาบ้าน ปรากฏว่าล้างไม่ออกฮะ
อ้าว ทำไมอ่ะ ถ้าเป็นสีธรรมดามันก็ต้องล้างออกสิ
แกก็สงสัยอ่ะไม่ล้างไม่ออกเนี่ยฮะไปหยิบถังสีเขียวมาดู
เออ
ปรากฏว่ากลายเป็นสีสำหรับเคลือบขีปนาวุธแล้วก็เรือดำน้ำพลังงานนิวเคลียร์ติดพิเศษล้างเท่าไหร่ล้างไม่ออก
อ๋อ เขาเรียกว่าสีทามิไซหรือเปล่า
ใช่ฮะ
คือพวกนี้เนี่ยมันจะเคลือบแน่นมาก
ครับ
ถ้าเกิดเอากันจริงๆ ถ้าไปทาตามพวกเรือดำน้ำเนี่ย ลอกไม่ออกเลยอ่ะ อยู่เป็น สิบ ปี ยี่สิบ ปี สามสิบ ปี แต่ทีนี้เอามาทากับมนุษย์
ครับ <laughs> ดูหน้าดิเซ็งเลยฮะ อันนี้คุณแม่ก็บอกว่าเรียกญาติพี่น้องมาเลยเพื่อนบ้านมา
เออ
มาช่วยกันขัดหน่อย
ครับ
แกขัดทั้งวันทั้งคืนตั้งแต่วันอาทิตย์ถึงวันจันทร์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงต่อกันเขาบอกว่าอาบน้ำทั้งหมด ยี่สิบ ครั้ง กินนอนในห้องน้ำไปเลยอะขัดกันทั้งวัน
เออ
ไม่ออกที่สำคัญ
หนึ่งวันเต็มๆฮะ
เวลานอนฮะสีไม่แห้ง ต้องเอาถุงพลาสติกมาปูก่อน เดี๋ยวสีติดเตียง
ชีวิตลำบากจริงๆ <laughs> นึกภาพแล้วก็ โอ้โห คงจะลำบากน่าดู ตอนเด็กๆเนี่ยเราก็เคยเล่นเอาสีมาทาตัวทาอะไรเงี้ย
ครับ
กลัวเหมือนกันนะว่ามันจะลอกไม่ออก แต่คงใช้สีน้ำธรรมดาเนี่ยปรากฏว่ามันลอกออกง่ายๆไง
ครับ
แต่คนนี้พิเรนหน่อยไม่ดูซะก่อนเลยว่ามันเป็นสีอะไร
อันนี้เจอไป ครับ แต่ว่าสุดท้ายแล้วเขาบอกว่าหลังจากที่มีการอาบน้ำกว่า ยี่สิบ ครั้ง
ครับ
ขัดต่อกันเนี่ยนะที่นอนในห้องน้ำนะฮะ ก็หลุดออกมาได้บางส่วนจะเห็นว่ามีบางส่วนของตัวเนี่ยหายไปบ้าง แต่ว่าสุดท้ายแล้วคนเราก็ต้องทำงานออกไปข้างนอกบ้าง
อืม
แกก็ไปเขียวๆอย่างเงี้ยนะฮะ
อื ม ฮะ เป็นไงอ่ะ
เพื่อนบ้านเห็นก็ขำสิ คนก็มองเลยฮะ
เออ อายเขาเลยนะ
ดีเหมือนกันนะ <laughs>
แต่ว่ายังไงอะสุดท้ายเนี่ยก็คงล้างออกอยู่แล้ว เพราะว่า
ครับ
ถ้าไปเทียบดูกันแล้วคือมนุษย์เนี่ยจะมีขี้ไคลอยู่ มันไม่เหมือนพวกเรือดำน้ำไม่เหมือนพวกอะไรไง
ครับ
ทีนี้พอมีขี้ไคลปุ๊บเนี่ยนานๆเข้าลอกเข้าแรงๆเนี่ยก็ออกเหมือนกัน แต่คงใช้ระยะเวลานานหน่อย เนี่ยถ้า
<laughs>
เล่นโซเชียลมีเดียนะ สามารถนำไปลงที่ Instagram ได้เลยเหมือนกัน
เป็นผมผมจะถ่ายไปเลยถ้าเกิดคุณปิยลักษณ์วันไหนทาสีผมจะถ่ายแล้วก็ลง Instagram
เออ
เผยแพร่และให้คนเข้ามากดคอมเมนต์
แต่ว่ามันเสียดายหน่อยนะ ถ้าพูดถึงเรื่องของ Instagram เนี่ย เดี๋ยวนี้คือมันเล่นได้เฉพาะในมือถืออย่างเดียวอ่ะคุณณภัทรเวลาดูภาพก็ดูภาพเล็กๆ
ครับ
เวลาจะเขียนข้อมูลอะไรไปเนี่ย ก็อาจจะลำบากหน่อย ใครที่แก่แล้วเนี่ยก็อาจจะใช้งานลำบาก แต่เดี๋ยวนี้เนี่ยปรากฏว่าเขามีโปรแกรมใหม่นะครับในเว็บไซต์เบราว์เซอร์เนี่ยที่ได้มีการพัฒนารูปแบบใหม่ขึ้นมา คือสามารถนำภาพใน Instagram ที่ก่อนหน้านี้อยู่ในระบบปฏิบัติการ Android นะครับกับ iOS เนี่ยเดี๋ยวนี้นำมาใช้ ในหน้าคอมพิวเตอร์พวกโน้ตบุ๊กหรือ พี ซี ได้แล้วเหมือนกันเขาเรียกว่า
ครับ
Instagram
นี่
อืม
สามารถไปชมภาพของ Instagram แต่ว่าหน้าจอใหญ่นะฮะ
ฮะ
จุใจเพราะว่าในมือถือเนี่ยสมาร์ทโฟนคุณจะมานั่งแบบเอานิ้วสองนิ้วแยงให้มันขยายมันไม่ได้นะฮะ
เออเนาะ
ของแอปพลิเคชัน Instagram เนี่ย
คือ Facebook Facebook เนี่ยจริงๆยังทำได้ เพราะว่า Facebook เนี่ยมาจากหน้าเว็บไซต์เลย
ครับ
แล้วก็เอามาลงในมือถือ แต่เจ้า Instagram เนี่ยคือมันเกิดจากมือถือไง
ครับ
ยังไม่มีที่จะไปลงบนหน้าเว็บไซต์ใหญ่ๆ บนหน้าคอมพิวเตอร์เนี่ย แต่คราวนี้ก็สบายแล้วมี Instagram
ครับ หลายคนบอกว่าอ้าวอย่างนี้สมมุติว่าเข้าเว็บไซต์เบราว์เซอร์นี้เนี่ยเราต้องไปสมัคร Account ใหม่หรือเปล่าเขาบอกว่าไม่จำเป็นเลยถ้าเกิดคุณมี
ครับ
Account ของ Instagram อยู่แล้วเนี่ยเข้าไปหน้าเว็บไซต์นี้ Instagram หลังจากนั้นก็เข้าไปกดตรง Sign in
อืม
with Instagram Account ก็เข้าไปพิมพ์เลยจากนั้นเข้าไปดูได้ทันที
คราวนี้ก็โผล่ขึ้นมาเลยนะครับ แต่ข้อแตกต่างเนี่ยจะมีอยู่นิดเดียวเท่านั้น คือพูดง่ายๆการดูภาพการทำอะไรเนี่ยเหมือนกันทุกอย่าง
ครับ
แต่ไม่สามารถถ่ายภาพได้
อ๋อ
แล้วก็ไม่สามารถเก็บข้อมูลเข้ามาได้ คือต่างกันแค่ตรงนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าจะถ่ายภาพนะครับ ก็ใช้มือถือถ่ายภาพแล้วก็เข้าไปดูในคอมพิวเตอร์
ครับ
อันนี้ก็สามารถทำได้เหมือนกันก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งแหละ
คือหลาย หลายคนสงสัยว่าอ้าวถ้าเกิดมีเว็บไซต์อย่างนี้
อืม
ต่อเว็บแคมถ่ายรูปแชะลงเลยไม่ได้นะฮะ
ครับ
ต้องมีการถ่ายผ่านมือถือก่อน
อืม ครับ
แต่ว่าถ้าเกิดคุณไม่มี Account ของ Instagram จะไปสมัครหน้าเว็บไซต์นี้ไม่ได้เหมือนกัน
อ๋อไม่ได้นะ
ต้องไปสมัคร Account ผ่านมือถือ
ครับ
Android iOS ก่อนแล้วก็เข้าไปดูได้
อืม นะฮะ ก็ไม่ยากอะไร ก็ลองทำกันดูนะครับ แต่ว่าที่ต้อง ดูเรื่องหนึ่งก็คือ เวลาเรา sign out ออกไปเนี่ย เขาไปตรวจสอบเหมือนกันกับเว็บไซต์ Instagram นะครับ คือถ้าเราไป log out ออกปุ๊บ ต้องทิ้งระยะเวลานิดหนึ่ง แล้วก็ไปลบตัวของคุกกี้ด้วย เพราะหลังจากที่ log out ไปแล้วเนี่ย ปรากฏว่าคนที่เขาไปใช้งานตรวจสอบดู คนสมมติ เดินเข้ามาเนี่ยมาที่คอมพิวเตอร์เรา แล้วกดเข้าไปในเว็บไซต์นี้มันเข้าไปที่เราเลยอ่ะ
อ๋อไม่ต้องมา
คือไม่ต้องใส่รหัสเลยเลยอ่ะ
sign in อีกรอบ ครับ
เออ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องระวังกันหน่อยเหมือนกัน
อันนี้ก็อาจจะมีปัญหาทางด้านความปลอดภัยได้
ใช่นะฮะ
ครับอีกอันหนึ่งไปดูคลิปเด็กน้อยคนหนึ่งอายุสามขวบเองเขาบอกว่าเป็นลูกครึ่งนอร์เวย์ชิลี
อืม
นอนอยู่บนรถผมก็เป็นเหมือนกันเวลานอนบนรถแล้วบางทีแอร์เย็นๆเนี่ยแล้วเวลารถขับไปเรื่อยๆเราก็นอนแล้วก็หลับไปปลุกเท่าไหร่ไม่ตื่นตอนเด็กเป็นมากคุณแม่จะบอกว่าถ้าเกิดว่านอนหลับบนรถแล้วไปปลุกก็อย่าทำตัวงี่เง่าคือตื่นมาจะงองแงไม่เอาไม่ตื่นไม่ตื่นอะไรเงี้ยแล้วก็งองแงร้องไห้เป็นบ่อยเด็กๆครับ
อืม ผมก็เป็นเหมือนกันนะที่บ้านเวลาหลับเนี่ย แต่เวลาจะโดนพี่ชายตบหัว
โอ้
เลยตื่น อันนี้ออกแนวโหดหน่อย คือบ้านมีแต่ลูกผู้ชายอะ <chuckles> ก็เลยโหดเลย
<chuckles> ครับ
คราวนี้เนี่ยเจ้าคนนี้เนี่ยเขาเป็นยังไงบ้าง
เขาบอก เขาบอกว่าเด็กน้อยคนนี้ฮะ
อา
คุณพ่อคุณแม่ไม่ต้องไปเขย่าตัวตื่นตื่นเปิดเพลงเอาเป็นเพลงร็อก
อืม
แต่ว่าที่แปลกก็คือว่ายังไม่ทันจะตื่นเท่าไหร่แต่มือไม้เด็กน้อยคนนี้นี่ตีกลองตามแล้วไปดูคลิปครับ
ครับ ครับ
นี่ฮะเป็นยังไงลีลาเด็ดไหมล่ะ
นะฮะ น่าไปมากอะ แล้วจะบอกว่าหน้าเหมือนคุณพ่อด้วยอะ
โอ้
ที่อยู่คนตรงคนขับรถเนี่ย
เมื่อกี้สังเกตดีๆเนี่ยตายังหลับอยู่นะแต่มือนี่มาแล้วมือสั่นมาแล้วเวลาเสียงกลองมามือสั่นมาแล้ว
เออ อีกหน่อยเป็นนักร้องดัง เป็นนักตีกลอง
แน่นอน
นี่ต้องบอกว่าอย่างนี้เลย
นี่ เขาบอกว่าดูสังเกตดูที่ปากเด็กน้อยเนี่ยร้องตามเพลงได้ด้วยแสดงว่าเป็นเพลงที่ชอบ
เออ ใช่ สุดยอดจริงๆนะครับ กับน้องคนนี้นะครับ เป็นลูกครึ่งนอร์เวย์ชิลีนะฮะ อายุแค่ สาม ขวบเท่านั้นเอง
เขาบอกว่าคลิปนี้เนี่ยมีคนติดตามคลิกเข้าไปชมเนี่ยเยอะมาก
ครับ
ตอนนี้น่าจะหลายแสนคนแล้ว
สี่แสน คนแล้วอ่ะคุณภัทร
ครับ
ป่านนี้อาจจะสัก ห้าแสน แล้วด้วยนะครับ
วันหลังนี่ต้องลองแบบเปิดเพลง
ผมบ้างใช่ไหม
หมอลำอย่างเงี้ย
เออนะฮะ
หมอลำดีไหมหมอลำลูกทุ่งอะไรเงี้ย
คุณภัทรคราวนี้มาแดนเลย ลำซิ่งลำซิ่งเอ
<laughs> อาจจะเซิ้งขึ้นมาอย่างงี้ขึ้นมาเต้นบนเบาะ
อ ไม่แน่ ไม่แน่
<laughs> ครับ
อ่ะ เดี๋ยวช่วงหน้านะครับ มาติดตามเรื่องของวันวิสาขบูชานะครับ มีอะไรที่น่าสนใจ แต่ว่าก่อนที่จะไปกันเนี่ย
ครับ
ปรากฏว่ามีคลิปอีกหนึ่งคลิปที่น่าสนใจ เป็นความยาวประมาณ หนึ่ง นาที คือก่อนหน้านี้เราอาจจะเคยไปเวียนเทียนกัน
ครับ
แต่ไม่เคยถ่ายเป็นคลิปมาดูกัน แต่คราวนี้เนี่ยเขามีการรวบรวมทำเป็นเพลงที่น่าสนใจนะครับ ส่วนจะน่าสนใจมากน้อยแค่ไหนไปติดตามชมกันครับ